สวัสดีค่ะพบกับข้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพัดผือบางและมาติดตามกันค่ะ จากแผนที่อากาศพื้นๆนะคะและตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศลาวและก็ประเทศเวียดนามตอนบนนะคะรวมทั้งทะเลจีนใต้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะคะใกล้กับเกาะบอร์เนียวนะคะแนวโน้มหลังจากนี้ก็จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซียแล้วก็เคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างได้ในระยะต่อไปค่ะ ส่วนลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้วันนี้นะคะเป็นลมตะวันออกค่ะ ต่อมาค่ะเป็นภาพได้ดาวเทียมนะคะเหล็กตอนเก้าโมงยี่สิบวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าในพื้นที่ภาคใต้เช้านี้นะคะยังมีเมฆเป็นส่วนมากอยู่ค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรค่ะเหล็กตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะกระจายอยู่ตามเออแนวชายฝั่งของจังหวัดประจวบเรื่อยมานะคะจนถึงเออชายฝั่งของเออจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนบนนะคะแนวโน้มก็จะเคลื่อนเข้าหาฝั่งได้ในระยะต่อไปค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระนะคะตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้เช่นเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะถึงกำลังแรงนะคะก็ปกคลุมกระจายนะคะตั้งแต่หน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่อยมานะคะจนถึงหน้าชายฝั่งของจังหวัดปัตตานีนราธิวาสนะคะหลังจากนี้ก็จะเคลื่อน นะคะเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะสงขลาแล้วก็ปัตตานีรวมทั้งนราธิวาสได้ในระยะต่อไปค่ะ รายงานอุณหภูมิในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับอุณหภูมิสูงสุดหลักว่าค่ะวัดได้ สามสิบสามจุดหก องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะวัดได้ ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ รายงานไปว่าฝนสถานีนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าและว่าจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นแห้งๆนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะวัดได้ สิบเจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะวันนี้นะคะลมตะวันออกกับพัดปกคลุมอ่าวไทยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นแล้วค่ะในวันนี้นะคะเอ่อก็เลยทำให้ในพื้นในวันนี้นะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะก็เอ่อโดยมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนหนักได้บางในบางพื้นที่นะคะโดยในแต่ละจังหวัดค่ะเออตั้งแต่เพชรบุรีนะคะประจวบคีรีขันธ์ชุมพรจนถึงสุราษฎร์ธานีนะคะการกระจายตัวของฝนจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะการกระจายตัวของฝนก็จะมากสักน้อยค่ะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนหนักได้บางในบางพื้นที่ค่ะ คาดหมายอุณหภูมินะคะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดนะคะอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะเนื่องจากว่าวันนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ของตะวันออกเริ่มมีฝนหนัก ในบางพื้นที่แล้วนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะระวังในเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะคะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งด้วยค่ะ ประกาศเตือนภัยนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็คลื่นลมแรงนะคะเนื่องจากว่า บริเวณความกดอากาศสูงนะคะหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่มีกำลังแรงเนี่ยก็ มีแนวโน้มจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยนะคะก็เลยทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีกำลังแรงขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะก็มี หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ใกล้ๆกับเกาะบอร์เนียวนะคะแนวโน้มก็ จะมีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซียแล้วก็เคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างได้ในระยะต่อไปนะคะก็เลยทำให้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าธันวาคมนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจะมีฝนหนักได้ในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วก็มีฝนหนักมากได้ในบางพื้นที่นะคะก็โดยบริเวณที่อาจจะมีฝนหนักได้บ้างนะคะก็คือ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็บริเวณที่จะมีฝนหนัก ได้ในหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักมากในบางในบางพื้นที่นะคะก็คือตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาไปจนถึงนราธิวาสเลยนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะระวังในเรื่องอันตรายนะคะจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งด้วยนะคะส่วนในช่วงวันที่สองถึงสี่ธันวาคมนี้นะคะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยกับตอนล่างนะคะก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะโดย คลื่นสูงสัก สองถึงสาม เมตรได้นะคะแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจสูงมากกว่าสามเมตรได้นะคะก็ขอให้ ชาวเรือชาวประมงนะคะบริเวณอ่าวไทยเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือจากเดิมด้วยนะคะแล้วก็เรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งนะคะวันที่ในวันที่สองถึงสี่ธันวาคมนี้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะวันนี้นะคะลมที่พัดปกคลุมค่ะเป็นลมตะวันออกนะความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจสูงมากกว่า สอง เมตรได้นะคะก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือโดยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศนะคะเจ็ดวันข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะสำหรับ ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีนะคะในวันนี้ค่ะวันที่หนึ่งนะคะฝนยังน้อยอยู่นะคะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะวันที่สองธันวาคมเป็นต้นไปนะคะจนถึงวันที่เจ็ดนะคะก็จะมีฝนนะคะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนหนักได้ในหลายๆพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักมากได้ในบางพื้นที่ค่ะ ส่วนนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ ตลอดช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะการกระจายตัวของฝนก็อยู่ที่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนหนักได้ในหลายๆพื้นที่แล้วก็อาจจะมีฝนหนักมากได้บ้างนะคะบางพื้นที่นะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าธันวาคมนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะข้าพเจ้ากอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน